สวัสดีที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Forza 350 มา setting โช้คหน้านะครับ ทำครั้งเดียวนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับมาดูที่โต๊ะทำงานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Forza 350 นะครับ ก็ทำการ setting โช้คหน้าใหม่ให้นุ่มหนึบนะครับ ตรงนี้หลังจากทำแล้วก็จะ นุ่มขึ้นนะครับ หนึบกว่าเดิมนะครับ เข้าโค้งออกโค้งได้อย่างมั่นใจปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ setting น้ำมันใหม่นะครับ สปริงก็ใช้เป็นสปริงเดิมได้นะครับทำให้ไม่ต้องไปบานปลายนะครับ ส่วนถ้าจะโหลดก็ทำการเปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับหลังจากที่เรา ทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะประกอบวาล์วกลับเข้าไปนะฮะทำการไข torque นะครับ ตามค่ามาตรฐาน นะครับ เพื่อไม่ให้หัวน็อตเสียหาย แล้วก็ เป็นการง่ายต่อการ service ครั้งต่อไปนะครับเพราะมันจะไม่แน่นเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา setting เรียบร้อยนะครับ นำการมาประกอบใส่รถนะครับ อย่างไร้ริ้วรอยแกนโช้คก็ ใสๆนะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ คราวที่แล้วนี่ ทำรีวิวไว้มันจะยาวไปนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรก Brembo Sinter นะครับ เป็นเกรดที่ แนะนำนะฮะให้ใช้แทนการเปลี่ยนปั๊มนะครับ โดยผ้าเบรกคุณภาพดีเบรกก็จะยิ่งมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ เพราะปั๊มเดิมของเขาเนี่ยก็เป็นของนิสซินก็คุณภาพก็ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดนะครับ ทาน้ำยากันคายนะครับ ล้างลูกสูบเบรกนะครับ ด้วย brake cleaner นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้ค Profender นะครับ ที่ลูกค้าไปติดตั้งมานะครับทำร้านค้าตลาดนัดมอเตอร์ไซค์นะครับ ทั่วๆไปนะครับ ร้านก็ ติดตั้งให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการปรับเซตอะไรนะครับ ผู้ขับขี่น้ำหนัก 95 กิโลนะครับ ก็ไม่มีการแนะนำนะครับ เรื่องค่า K ของสปริงนะครับ ค่า sag ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีทางแน่นอน ก็ขับขี่แล้วยังไม่โดนนะฮะ ก็เลยมาทำการ setting นะครับ ผมก็ จัดการเปลี่ยนสปริงนะฮะ ค่า K ที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเราจะปรับ sag ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดไปทำความสะอาดนะเพราะว่าขี่ลุยฝนมาก็เขอะๆนะ พอสมควรนะครับ อันนี้เราปรับใหม่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าลูกค้าจะประทับใจแค่ไหน เพราะว่างาน Profender เขางานดีอยู่นะ ดูเขาตั้งใจทำอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ บายลงมือ ครับอันนี้ก็เป็นสปริง standard นะครับเป็นสปริงชุด1นะครับ อันนี้เป็นสปริงชุด2จะเห็นได้ว่าขดของสปริงเนี่ยจะใหญ่กว่าหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ต้องพิจารณาเรื่องน้ำหนักนะครับก่อน ที่เราจะทำการติดตั้งเข้าไปนะติดตั้ง สปริงชุด2เข้าไปนะครับแล้วก็ไปทำการปรับค่า sag ให้เหมาะสมกับน้ำหนักของลูกค้านะครับ เพื่อการขับขี่ที่มี ประสิทธิภาพนะโช้คจะได้แสดงศักยภาพแสดงประสิทธิภาพที่แท้จริงออกมานี่เราทำการเปลี่ยนสปริงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งน็อตยึดนะครับโดยทาน้ำยากันคายแล้วก็ไขด้วยประแจ torque นะครับ กำเบรกหน้าลองขยมดูครับโช้คหน้า เนี่ยมันจะนุ่มขึ้น ครับแล้วเหลือโช้คหลังอันนี้ก็ เราก็ต้องลองปรับดูหา rebound compression ที่เราชอบ แต่นี้ sag ถูกต้องละได้ละ เป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยครับ
อ๋อสปริงค่า K มันไม่ดีเท่าไง มันไม่เหมาะสมกับน้ำหนักตัว